ทางด้านพลตำรวจตรีสุวัฒน์ แสงนุ่ม รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางได้เปิดเผยว่า คดีนี้ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เซ็นหนังสือคำสั่งให้โอนสำนวนคดีดังกล่าว จากกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 มาที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ตั้งแต่ในช่วงเย็นวานที่ผ่านมา โดยขณะนี้ถือว่าตัวของกำนันนกที่เพิ่งเดินทางมาถึงเมื่อช่วงเช้าถือว่าเป็นผู้ต้องหาในการดูแลของตำรวจกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ซึ่งก่อนหน้านี้สอบสวนกลางได้ส่งพนักงานสอบสวนและชุดสืบสวนลงไปร่วมทำคดีตั้งแต่ในช่วงแรก จึงทำให้ทราบรายละเอียดและข้อมูลในสำนวนคดีมาแล้วในระดับหนึ่ง จากนี้จะต้องมาตรวจสอบพยานหลักฐานและคำให้การต่างๆอีกครั้งหนึ่ง ว่ายังมีประเด็นใดที่นอกเหนือจากการสืบสวนสอบสวนที่ตำรวจภูธรภาค 7 ทำไว้ก่อนหน้านี้ ซึ่งนอกเหนือจากการรับโอนตัวผู้ต้องหาสำนวนคดีมาที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางแล้ว จะต้องรับตัวพยานจำนวนมากกว่า 20 ปาก ซึ่งเป็นทั้งตำรวจและพลเรือนมาตรวจสอบคำให้การด้วย ว่ายังมีบุคคลใดที่มีประเด็นในการสอบสวนเพิ่มเติมหรือไม่ โดยขณะนี้ทางผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางอยู่ระหว่างการพิจารณาว่าจะมีการตั้งคณะกรรมการสืบสวนสอบสวนในคดีดังกล่าว เป็นคณะใหญ่ของกองบัญชาการหรือประเด็นกองบังคับการปราบปราม และวางตัวบุคคลที่จะเข้ามาดูสำนวนคดีทั้งหมด คาดว่าภายในวันนี้น่าจะมีความชัดเจน ส่วนที่หลายฝ่ายเกรงว่าการวิสามัญตัวมือปืนเสียชีวิตที่จังหวัดกาญจนบุรีจะเป็นการตัดตอนถึงผู้จ้างวานหรือสั่งการที่กำนันนกตกเป็นผู้ต้องหาอยู่ เรื่องนี้รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางได้เปิดเผยว่าชุดสืบสวนสอบสวนได้เตรียมแนวทางการทำงานไว้แล้ว เชื่อว่าขั้นตอนวิธีการที่มีอยู่จะสามารถใช้ในการสืบสวนสอบสวนและเชื่อมโยงบุคคลทั้งสองคนเข้าหากันได้ แต่รายละเอียดทางคดีและแนวทางยังไม่สามารถเปิดเผยได้ในขณะนี้ สุกัญวลีสุวรรณรายงาน